เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ร้าน MARU SHOP มีบริการเติม Robux ให้ rate สูง บริการกด game pass ราคาสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ร้านลาวาบักมีบริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม บริการกด game pass ราคาสุดเดือด ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ร้านแม็กไก่ตันศูนย์รวมไก่ตันราคาสุดคุ้ม มีให้เลือกตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ไก่ตันสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอนะครับ วันนี้นะครับผมอัดคลิปอยู่ในวันที่ สิบสอง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ สวัสดีคนที่มาดูวันนี้ แล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูในอนาคตทุกคนกันด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทุกคน ผมจะมานำเสนอ หก ผลปีศาจราคาถูกแต่ พี วี พี โคตรดีนั่นเองนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่ามีผลอะไรบ้าง สำหรับผลที่หนึ่งนะครับ ผมขอนำเสนอผลบาร์กี้เลยนะครับทุกคนครับ ทำไมถึงต้องเป็นผลบาร์กี้ ผลบาร์กี้นะครับ ความสามารถของเขาเนี่ย passive skill ก็คือสามารถกันผู้เล่นหรือ monster ที่ใช้ดาบได้นั่นเองนะครับ อะไรที่เป็นการโจมตีแบบดาบเนี่ย ไม่สามารถโจมตีผลบาร์กี้เข้า สามารถกัน damage ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะมีฮาคิหรือไม่มีฮาคิก็ไม่สามารถที่จะฟันผลบาร์กี้เข้าได้นั่นเองเนาะ ผลนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นผลที่ off god มากๆเลยนะครับ แต่ย้ำนะครับ ถ้าเราไปเจอผู้เล่นสายดาบเนี่ย ผมบอกเลยว่าผลบาร์กี้เนี่ยอยู่ระดับ เอส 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 เลยนะครับ แต่ถ้ามันไปเจออ่าผู้เล่นที่ใช้พลังผลปีศาจด้วยกันเนี่ย หรือคนที่เล่นสายผลเนี่ยนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่า <laughs> จาก off god เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบใต้ตีนอะคือเป็นขี้ฝุ่นไปเลยอะแบบ <laughs> มันไม่มีประโยชน์อะเนาะทุกคนครับ อืม แต่ใครที่เล่นผลบาร์กี้เนี่ย ก็จะต้องเล่นเป็นสายดาบเนาะ เพราะว่าผลบาร์กี้นะครับ ด้วย skill ของเขาเองแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ในการ พี วี พี ได้ เราใช้แค่ passive skill ในการกัน damage จากดาบเฉยๆนะครับ อืม เราก็ต้องเล่นเล่นเป็นสายดาบเนาะ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่เล่นเป็นเผ่ามนุษย์เงือก วี สี่ นะครับ แล้วก็ใช้ผลบาร์กี้ไปด้วยเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าแทบจะเป็นอมตะ ถ้าเจอกับคนที่เล่นเป็นสายดาบนะ เพราะว่าดาบเนี่ยเราก็กัน damage แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ มันจะมีแค่หมัดอย่างเดียวทุกคนที่เขาต่อยเราเข้าอ่ะ ผลปีศาจอ่ะเขาไม่ได้อัพอยู่แล้วนะครับ คนส่วนใหญ่ที่เล่นเป็นสายดาบก็จะอัพ stat ดาบ max อยู่แล้วเนาะ ผลปีศาจไม่ต้องพูดถึงนะครับ น้อยคนมากที่จะอัพแบบสายผสม เวลาเราโดน damage จากผลปีศาจเนี่ยก็สะกิดติ่งอะครับทุกคนครับ คือถ้าเจอเผ่ามนุษย์เงือกอย่างที่บอกว่า damage มันคงเข้าแค่หลักสิบเท่านั้น ถึงแม้จะต่อยเราโดนเนี่ยเผ่ามนุษย์เงือกมันก็ยังมีเกราะอยู่ดีนะครับ บอกได้เลยว่าอมตะ <laughs> คือหนีอ่ะเออ ใครที่เป็นสายดาบแล้วเจอผลบากี้กับเผ่ามนุษย์เงือก วี สี่ เนี่ยรีบหนีเลยนะครับ เจอบากี้อย่างเดียวก็ควรหนีแล้ว เพราะทำยังไงมันก็ตีไม่เข้าอ่ะเนาะอืมแต่มันก็ยังสวนได้แหละเออโอเคครับทุกคนครับสำหรับผลที่สองนะครับก็คือผลระเบิดนั่นเองนะครับทำไมผลระเบิดมันดียังไงครับผลระเบิดเนี่ยใครที่เป็นผู้เล่นแบบเซียนๆอ่ะผมบอกเลยนะครับว่าเขาชอบเอาผลระเบิดเนี่ยมาล่าค่าหัวกันนะทุกคนเพราะอะไรครับ damage มันโคตรแรงครับทุกคนแล้ว skill ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆมันมีทั้งการวางกับระเบิดนะครับมีทั้งการระเบิดตัวเองแล้วก็มีเลือกจุดในการระเบิดได้ด้วยนะครับทุกคนคือเลือกได้เลยว่าว่าเราจะจุดระเบิดที่จุดไหนเนาะคือมันดีมากอะ damage มันก็แรงนะครับแล้ว skill มันก็ยังดีด้วยเนาะสำหรับตอนนี้ อ่ามันใช้ในการแบบ สมมุติชุลมุนกันอยู่อย่างเงี้ยครับทุกคนครับ สี่ห้า คนกำลัง พี วี พี กันอะเราสามารถใช้จังหวะชุลมุนเนี่ยเข้าไปแอบวาง trap ระเบิดได้นะครับทุกคนเผื่อใครใกล้ตายเนี่ยเขาเดินมาโดนระเบิดเราเราได้ค่าหัวฟรีเลยครับแต่มันก็มีข้อเสียนะเราจะต้องหาจังหวะดีๆถ้าเราเดินไปมั่วๆซั่วๆเนี่ยโดนเขาสวนตายเอาได้นะครับ <laughs> เอออันนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีเนาะมันก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับทุกคนก็คือชุลมุนกันอยู่ใช่ไหมเราสามารถที่จะหาจังหวะไหนก็ได้กด ulti เลยครับ แล้วพอมีใครใกล้ตายเนี่ยหรือไม่ใช้ ulti เสร็จนะครับเราปล่อยเลยทุกคนคนที่อยู่ละแวกนั้นนะเผลอๆตายหมดนะครับ อาจจะฟุกๆเนี่ยได้ค่าหัวฟรีสามคนเลยก็ได้เนาะ อันนี้ก็อาจจะดูเวอร์ไปนะครับแต่มันเป็นไปได้นะทุกคนเพราะว่านั่นแหละมันแรงมากเนาะ ข้อเสียของผลระเบิดคืออะไรรู้ไหมครับมันไม่เหมาะกับการ หนึ่งหนึ่ง เท่าไหร่ครับ การ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยถามว่าไหวไหมมันก็ไหวครับแต่มันจะแพ้ผลที่สามารถสแปมระยะไกลได้แล้วก็ผลที่มีความพิ้วเยอะๆผลระเบิดมันจะสู้ไม่ได้นะครับ ผลต่อไปนะครับก็จะเป็นผลไฟนั่นเองนะทุกคนผลไฟเนี่ย พี วี พี ดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีแค่คนเล่นน้อยเฉยๆจริงๆอ่ะถ้าใครเล่นแม่นๆหรือเล่นโหดๆนะครับผลไฟเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะ ผมเคยโดนมาแล้วครับทุกคนโอ้โหทั้งลูกบอลไฟนะครับทั้งหิ่งห้อยเพลิงคือเอาง่ายๆผลไฟอ่ะถ้าโดนมันจับคอมโบนะครับก็คือมีโอกาสแตกเหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับข้อดีของผลไฟก็คือมันเป็นผลสายโลเกียนั่นเองเนาะมันเหมาะกับการฟาร์มมากๆเลยนะครับทุกคนครับพูดง่ายๆเนี่ยผลไฟ พี วี พี ก็ได้ฟาร์มก็ดี แต่ข้อเสียมันก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับ skill ระยะอาจจะไม่ได้ไกลมากแล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงเนาะมันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นครับทุกคนถ้าเทียบกับผลอื่นแล้วมันค่อนข้างช้าอยู่นิดนึงอะไรประมาณนั้นครับสำหรับผลต่อไปนะครับผมเชื่อได้เลยว่าผลนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าปฏิเสธแน่นอนนะครับนั่นก็คือผลน้ำแข็งนั่นเองนะครับผลนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการ one shot มากๆนะทุกคน ถ้าโดนผลนี้จับเมื่อไหร่เนี่ย เตรียมปล่อยเมาส์กับปล่อยคีย์บอร์ดได้เลยครับ เพราะว่า โอ้โห <laughs> มัน one shot ได้ง่ายมากๆนะครับ คือล็อกปุ๊บ combo มาเต็มอะครับ ล็อกปุ๊บ combo มา โอ้โห คือโดนผลนี้ไปเนี่ย คือถ้าโดนแช่แล้วนี่ผมไม่ทำอะไรละ ผมไม่หนีด้วย ผมปล่อยเลย คือยังไงก็ตายอ่ะทุกคน ถึงเราจะโซออกไปได้อะมันก็ยังโดนดูดกลับมาอีกอยู่ดีนะครับ ถ้าเราโดนอ่า combo one shot อะเนาะ แต่ผลน้ำแข็งมันก็ยังมีข้อเสียครับ อ่า ถ้าใครแบบเล่นเป็นสายบนอากาศอะเนาะ แบบไม่ลงมาเหยียบพื้นเลยอะผลน้ำแข็งเนี่ยก็เล่นยากนะครับ เพราะมันไม่สามารถที่จะแช่ศัตรูกลางอากาศได้นั่นเองเนาะ อาจจะเจอแบบผลแสงอะไรอย่างเงี้ยครับ spam skill ระยะไกล แล้วก็ ผลอะไรต่างๆแหละมันก็ยังมีวิธีในการแก้ combo อยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายไง เออประเด็นอะ <laughs> แต่มันก็จะมีเผ่ามนุษย์เงือกนะครับทุกคนที่สามารถกัน one shot ของผลน้ำแข็งได้ เผ่ามนุษย์เงือกนี่มันขึ้นชื่อเรื่องความโกงอยู่แล้วนะครับ มันอึดมากๆ ใครเป็นสาย พี วี พี เนี่ยต้องเล่นเผ่ามนุษย์เงือกนะครับ ถึงเราจะไม่ลงมาเหยียบพื้นเลยเนี่ย แต่ถ้าเราพลาดเหยียบพื้นเมื่อไหร่แล้วโดนแช่นะครับ ก็จบเลย บางทีเขาใกล้ตายแล้ว แต่เราพลาดอะลงไปเหยียบพื้น แล้วเขาโซมาแช่พอดีอย่างเงี้ยครับ ก็ อ่ะ ไปหวั่นครับ <laughs> บ๊ายบาย อย่างนี้เลย โอเคครับสำหรับผลต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ เชื่อได้เลยว่าหลายๆ คนไม่กล้าปฏิเสธนะครับ นั่นก็คือผลมืดนั่นเองนะครับ หรือผล dark ของ ของใครวะ อ่า มาเชลดีทีชนะครับ หรือหนวดดำของเรานั่นเองสำหรับใครที่ใช้ผลนี้นะครับ จะมีความพลิ้วมากๆ skill F ของมันเนี่ยสามารถ warp เข้าไปแล้วก็ดูดนะครับ แล้วก็ one shot ได้เลย คือผลนี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าโหดมากๆเลยก็ได้นะครับ แต่ผู้เล่นเนี่ยก็จะต้องมีทักษะในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าผลนี้มันโหดก็จริงครับ แต่มันก็ไม่ได้เล่นง่ายๆเนาะ ใครที่เล่นผลนี้โหดๆเนี่ย ผมบอกเลยนะ ค่าหัวไม่มีต่ำกว่า สิบ เอ็ม นะครับ โหดจัดอะคือหนีไปตรงไหนก็โดนดูดอะดูด combo one shot ดูด combo one shot คือมันหัวร้อนนะ ใครที่โดนผลนี้เนี่ยหัวร้อนนะครับ แล้วก็ราคาของมันก็ครึ่งแสนเอ้ยครึ่งล้านครับทุกคน แค่ห้าแสนเอง เก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ อีกอย่างนึงเนี่ยความสามารถของผลนี้ก็ยังเป็นโลเกียอีกต่างหากเนาะ เอาไว้ฟาร์มก็ได้ เอาไว้ พี วี พี ก็ดีนะครับ สำหรับผลต่อไปนะครับ ที่ผมยกให้มันเป็น of God ที่สุดเลยนะครับ ก็ไม่เชิงว่า of God ที่สุดหรอก แค่ประโยชน์มันเยอะนะครับ ผมที่ผมจะพูดถึงก็คือผลแสงนั่นเองนะครับ ผลแสงนะครับ หนึ่ง สามารถเดินทางได้ สอง นะครับ มีความสามารถในการเป็นโลเกีย อ่ามอนที่ไม่มีฮาคิเนี่ยจะตีไม่เข้านะครับ สาม นะครับ มีอาวุธคู่ใจ คือสามารถตีธรรมดาได้เนาะ แล้วก็ สี่ พี วี พี ดีครับ ห้า ฟาร์มก็ยังดีอีกต่างหาก คือผลนี้ผลเดียวเนี่ยค่อนข้างครบเครื่อง แล้วราคาของมันเนี่ยก็ไม่ได้แรงนะครับ แค่ หกแสนห้าหมื่น เท่านั้นเองเนาะ คือมีผลนี้ผลเดียวเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างแล้วครับทุกคนครับ จะไปไหนก็ได้ ตีมอนก็ได้ เราไม่ต้องอัพเป็นสายดาบด้วยเนาะ สามารถใช้ผลเนี่ยฟาร์มธรรมดาได้เลยครับ skill ของมันก็ยัง PVP ดีอีกต่างหาก ฟาร์มก็ยังดีด้วย <laughs> คือผลนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ หลายๆคนเนี่ยรู้ความสามารถของมันดีเป็นอย่างยิ่งอยู่แล้วนะครับ อันนี้ขอแถมนิดนึงนะครับ จริงๆเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าพี่ครับผลทรายมันก็ดีนะ มันเป็นโลเกียนะครับ แล้วก็ราคาถูก แถมยัง อ่า PVP ดีอีกต่างหาก ถามว่าดีไหม ผมว่ามันก็ดีนะครับ ใครที่ใช้ผลนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันดีมากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่ผมไม่ค่อยเห็นใครเอาผลทรายมาล่าค่าหัวกันนะครับ อืม เพราะว่า ผมคิดว่าผลน้ำแข็งหรือผลอื่นๆเนี่ยมันยังใช้งานได้ดีกว่านั่นเองเนาะ ผมก็เลยไม่ได้จัดให้มันอยู่นะครับ แต่ถามว่ามันดีไหมมันดี ต่อไปนะครับก็จะเป็นผลแมกมาครับ ผลแมกมาเนี่ยมันดีมากเลยนะครับ damage มันโคตรแรงเลยทุกคน แต่ข้อเสียที่แรงกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ skill มันช้าครับทุกคน ไม่มีใครยืนในแมกมาให้เราเผานะครับ กว่า skill แมกมามันจะไปถึงศัตรูเนี่ยเขาไม่อยู่แล้วทุกคน <laughs> นอกจากใครมี combo นะครับที่ล็อกแล้วสามารถใช้แมกมาได้เนี่ย ก็อันนั้นโอเคครับ ผม ให้เลยให้มันติดอันดับเลย แต่ว่ามันก็ รวมๆมันเล่นยากแหละทุกคน มันมันมันฟาร์มดีแต่มัน PVP ไม่ค่อยดีนะครับ โอเคครับทุกคนครับสำหรับ หก ผลที่ผมนำมาเสนอให้กับทุกคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ไม่รู้นะครับว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน หรือว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า หรือมีตรงไหนที่ผมพูดตกหล่นไป หรือพูดผิดพลาดไป หรือว่าอาจจะมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยที่ผมไม่ได้พูดไปนะครับ ผมก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。